สวัสดีค่ะ
อาจารย์เห็นการอภิปรายนโยบายรัฐบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง
เห็นความพิกลพิการของการเมืองไทย
<laughs>
เราเวลานี้ไม่มีฝ่ายค้าน
ใช่
เรามีฝ่ายแค้นที่ทั้งโกรธและริษยา
ครับ
ที่พรรคของตนเอง ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะพรรคประชาชนเขาไปหนุนพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
จึงเกิดความแค้นเป็นหนักหนา
ครับ
ส่วนพรรคประชาชน ยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
บอกว่าจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาล แต่ ก็เอา140กว่าเสียงมาค้ำ
อืม
ให้คุณอนุทินได้เป็นรัฐบาล พี่จึงสรุปว่าตอนนี้ความพิกลพิการของการเมืองไทยคือ ไม่มีฝ่ายค้านมีฝ่ายแค้นและฝ่ายค้ำ
เท่านั้น
เท่านั้น ในการอภิปราย นโยบายของรัฐบาล ฝ่ายค้ำ แสดงความไม่พอใจ ที่รัฐบาล มีนโยบายจะทำงาน <laughs>
<laughs> ประเทศไหน
ก็จริงๆ
นั่นน่ะสิครับไม่มีประเทศไหนก็ทำกัน
คือเขาบอกว่าไงนะ ให้เป็นรัฐบาลเพื่อมายุบสภาไม่ได้ให้มาแจกเงิน
อ่า
เขากลั
ครับ
วว่าไอ้คนละครึ่ง จะทำให้พรรคสีน้ำเงิน
อืม
ได้คะแนนเสียง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ดึง ด้อมของเขาไป
ครับ
เพราะตอนนี้กระแสด้อมของเขา มันอ่อนกำลังลงเพราะปรากฏการณ์ของบุญสิน
อืม อ่า <chuckles>
ก็บุญสินปลุกกระแสรักชาติได้
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำถามว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะ
อืม
เด็กๆเขาได้คำตอบแล้ว มีไว้เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศ
ครับ
มีไว้เพื่อรักษาอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดน เพราะฉะนั้น ด้อมส้มเขาไม่ใช่ด้อมส้มอีกต่อไปแล้ว
อืม
คะแนนเขาหดแล้ว
ครับ
และจู่ๆเนี่ย <coughs> พรรครัฐบาลจะมาทำงานเหรอ เขาบอกแล้วเขายกมือให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้ให้มาทำงาน
อ่า
ให้มายุบสภา
ครับ
ประหลาดเนาะ
<laughs>
เป็นรัฐบาลแต่ไม่ให้ทำงานเพื่อประชาชน
อืม
แต่มายุบสภาเพื่อให้พรรคประชาชน ได้ลงเลือกตั้ง
ครับ
ได้เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่ตอนนี้ไม่มี จะเปลี่ยนรัฐบาลอีกกี่รอบพรรคประชาชน ถ้าไม่มีการเลือกตั้งใหม่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะไม่มีแคนดิเดตนายก
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเขาขอค้ำ ให้อยู่เป็นรัฐบาลเพื่อจะได้ยุบสภา และ มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
พี่ก็สงสัยยิ่งนะ ถ้าแม้นว่ารัฐบาลมีผลงาน แล้วสภา ไม่ได้ปั่นป่วนอะไร
อืม
แล้วนายกจะเหตุผลอะไรมายุบสภา
สภาไม่ได้ทำผิดอะไร
ใช่ การยุบสภานั้นสภาต้องปั่นป่วน
ครับ
หรือพวกเขาจะป่วนเสียเองด้วยการทำให้การประชุมล่ม
อืม
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้อาจารย์
เอากฎหมายไหนเข้าไม่พอใจกูทำให้ล่มเอากฎหมายไหนกูไม่พอใจกูเอาให้ล่ม
อืม
สมมติเขาจะเอากฎหมายว่าด้วยการควบคุมการใช้กัญชา เพื่อไม่ให้เด็กๆไปใช้ในเชิงนันทนาการใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้น แล้วเขาทำให้ประชุมล่มตกลง กฎหมายควบคุมการใช้กัญชาไม่ได้ออก
ครับ
ก็ทำให้คนสามารถ จัดการกับพรรคภูมิใจไทยได้
อืม
ว่าเป็นพรรคที่วุ่นอยู่กับเรื่องกัญชา
อ่า
ทำให้มีการเสพกัญชาแบบนันทนาการในกลุ่มเด็กๆมันก็เป็นข้อกล่าวหา ได้เหมือนกันเนาะ
ครับ ได้ครับ
แต่ 5-6 เดือนนี้เนี่ย ถ้าภูมิใจไทยเขาทำงานเร็วเขามีผลงานนะ
อืมมีโอกาสฮะ
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเป็นไงรัฐมนตรีพาณิชย์อ่ะ
โอ้โห
ถูกนำมาเปรียบเทียบกับรัฐมนตรีคราวที่แล้ว
หมดสภาพคนละเรื่องเลยใช่
โอ้รายนี้เขาขยับแล้วนะ
อ่า
ใช่ไหมคะ ดูแลเรื่องราคาสินค้าเกษตร
อืม
ดูแลเรื่องการแปรรูปสินค้าเกษตร
ครับ
ใช่ไหมคะ เรื่องเศรษฐกิจเขาก็ขยับแล้ว เขาจะแจกเงินคนละครึ่งแล้ว
อืม
ซึ่งปรากฏพรรคค้ำเขาบอกว่า ไม่ได้ยกมือให้เป็นรัฐบาลเพื่อมาแจกเงิน
เหตุผลประหลาด
ให้เป็นรัฐบาล เพื่อที่จะมายุบสภา
เออ
แต่การที่รัฐบาลเขาตัดสินใจแจกเงินคนละครึ่งเพราะเขารู้ว่ามันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้
ใช่ครับ
ถูกไหมล่ะ
ถูกครับ
เสร็จแล้ว ฝ่ายแค้น พูดอะไร มันก็เข้าตัวเองแบบขว้างงูไม่พ้นคอ เช่น บอกว่า รัฐบาล ปล่อยให้ประชาชนเผชิญกับน้ำท่วมตั้ง2 เดือน
อืม
เฮ้ย2 เดือนที่แล้วรัฐบาลนี้ยังไม่มานะ
ด่ากันเอง
2 เดือนที่แล้วมันเป็นรัฐบาลของคุณ
เพื่อไทยอะไรครับสสเพื่อไทย
คุณต่างหากล่ะที่ไม่ได้ดูแล
ครับ
ไม่ใช่รัฐบาลนี้รัฐบาลนี้เขาเพิ่งมาเขาเพิ่งถวายสัตย์ไม่กี่วันนี้เอง
อืม
และคุณยังมีแง่งุ่มแง่ๆเขาอยู่ว่ายังไม่ได้แถลงนโยบาย ไปทำหน้าที่ได้อย่างไร
อ่า
เขาก็เลยเปรียบเทียบไง ใช่ไหมคะ ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนนี้ กับคนที่แล้ว
อืม
มันต่างกันริบลับ
อืม
คนที่แล้ว ตั้งรับอย่างเดียว ไม่รุกเลย สิ่งที่ควรทำไม่ทำ
อืม
จะบอกว่าเขาเป็นคนไม่เก่งพี่ว่าก็คงไม่ใช่ แต่บังเอิญเขาต้องทำภายใต้อานัตของนายใหญ่
นั่นแหละนายไม่สั่งก็ไม่ทำ
ใช่ และนายใหญ่เนี่ยมองผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าประโยชน์ของชาติถูกไหมคะ
ครับ
เลยทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของชาติเลย
อืม
พอมาเปรียบเทียบกับคนนี้โอ้โหเชิงรุกชัดเจน เขาสามารถตีแสกหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และรองนายกรัฐมนตรีของ กัมพูชาได้
อืม
ที่มากล่าวหาคนไทยด้วยข้อความตอหลดตอแหลสารพัน หาว่าเรารุกรานหาว่าเราเริ่มต้นก่อนหาว่าเราละเมิดข้อสัญญาอะไรต่างๆ แต่ปรากฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราตอบได้หมดค่ะ สามารถที่จะพูดแย้งได้หมดอย่างงดงาม ฝ่าย แค้น เคย ยังไม่ได้แถลงนโยบายไปทำหน้าที่ได้ยังไง ผิดกฎหมายไหมเนี่ย คนก็เลยไปงัดกฎหมายมาให้ดู ว่ามันมีประโยคต่อจากนั้นว่า หากแม้นเป็นเรื่องด่วนถ้าเกิดไม่ทำจะเป็นปัญหาแก่ประเทศชาติก็สามารถทำได้ก่อนแถลงนโยบาย
162 วรรค 2
พอคนควักอย่างนี้ออกมามีการไปบอกว่า และไอ้เรื่องที่ไปพูดน่ะมันเร่งด่วนตรงไหน
อืม
มันด่วนโต้งจะบอกไม่ด่วนได้ยังไง
ครับ
เขาด่าเราว่าเรากล่าวหาเราด้วยข้อความเป็นเท็จ ในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ แล้วเราจะปล่อยผ่านเหรอ
อืม
ถ้าเราปล่อยผ่านและที่ประชุมสหประชาชาติ เขาเชื่อไปอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
ภาพลักษณ์ประเทศไทยจะเป็นยังไง
เสียหายสิครับอาจารย์
แล้วเขาบอกว่าไง โอ้ยไปด่ากัมพูชาเขาแบบนี้ เสียภาพลักษณ์ประเทศหมด มันเสียตรงไหน มันเป็นการชี้แจงให้ที่ประชุม เข้าใจความถูกต้องถูกไหมคะ
ครับพูดความจริงอาจารย์
แต่ถ้าเราไม่ชี้แจงล่ะ
นั่นแหละเสียหาย
แล้วถ้าเกิดที่ประชุมเชื่อไปอย่างนั้นล่ะ
อืม
เราเสียไหมล่ะ
เสียครับ
เขาก็เลยเปรียบเทียบ นี่เขาเทียบแค่3กระทรวงนะ
อ่า
ถ้าเทียบยิ่งกว่านั้นนะโอ้โห อย่างกระทรวงการต่างประเทศเขาเทียบเขาก็เห็นแล้ว ที่ผ่านมาหมาหงอย
อืม
แต่คราวนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก ขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์
ครับ
เขาก็เยาะเย้ยว่าที่อยู่เนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จหรอก แค่ปลูกผมบนกระบาลตัวเองยังไม่สำเร็จเลย อันนี้บูลลี่นะนี่บูลลี่
บุลลี่ไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะ
แต่สำหรับคนนี้ เดินหน้าแล้วค่ะ
ครับ
พร้อมจะทุ่มเทเต็มที่ประกาศเลย คำว่าวันหยุดไม่มี
อืม
เวลาสั้น ต้องทำงานเต็มที่ และตอนนี้ก็เดินหน้าแล้ว กระทรวงวัฒนธรรม ไปว่าเขา เป็นมุสลิมจะมาอยู่กระทรวงวัฒนธรรมได้ยังไง เขาก็เลยบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศมีเสรีภาพทางศาสนา
ใช่
จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้
อืม
วัฒนธรรมกับศาสนาไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ครับ
และในเชิงวัฒนธรรม แต่งตัวชุดไทยก็สวย
อ่า
กิริยามารยาทก็งาม
อืม
ท่าไหว้ก็ถูกต้อง เขาได้เปรียบเทียบกับคราวที่แล้วเป็นไงล่ะคะ
<laughs>
ขนาดมีคนก็บอกว่าแต่งชุดไทยเสียดายผ้า
เออคิดดูแล้วกัน <chuckles>
เป็นการทำลายคุณค่าของผ้า
อืม
ด้วยแบบที่ออกมา และด้วยรูปร่างที่ไม่เหมาะสมกับแบบ
ครับ
รับไหว้มือเดียว
อืม
กริยามารยาทความเป็นไทย หาไม่เจอ เขาก็เลยเทียบให้ดู กระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงวัฒนธรรม บางคนไปถึงกระทรวงมหาดไทยด้วย
<chuckles>
เปรียบเทียบคุณอนุทิน
อืม
ที่ควบมหาดไทย กับคุณภูมิธรรม ที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและควบมหาดไทย
ครับ
การทำงานต่างกันลิบลับ เพราะฉะนั้นฝ่ายแค้น พูดอะไรไปก็ขว้างงูไม่พ้นคอ เขาให้พิปรายไม่ไว้วางใจไอ้เข้าพิปราย นโยบาย
อืม
ดันมีลีลาการพิปรายแบบไม่ไว้วางใจรัฐบาล เหมือนจะเอารัฐบาลออกให้ได้ คงหวังมั้ง ว่าถ้าเกิดอีกรอบนึงเนี่ย ตัวเองยังมีแคนดิเดตอยู่นี่
ใช่
เผื่อพรรคส้มจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า เปลี่ยนจากค้ำน้ำเงินมาค้ำแดงหรือเปล่า ยังหวังอยู่นะเนี่ยยังหวังอยู่ เพราะเขายังเชื่อ บารมีของนายใหญ่ ก็คิดดูสิ รัฐมนตรียุติธรรมขณะรักษาการ ยังสร้างวีรกรรมอีกแล้ว ยื่นเสนอขอพระราชทานอภัยโทษอีกแล้ว
ครับ
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ8เหลือ1ขนาดเหลือ1ยังไม่ยอมที่จะเข้าคุกอะ
อืม
ยังสร้างขบวนการขึ้นมาโกงขบวนการยุติธรรม จนเป็นที่เดือดร้อน ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมานั่งสืบสวนสอบสวน จนสรุปได้ว่าขอส่งกลับเข้าคุก
อืม
1 ปี ขนาดกลับเข้าคุกขออีกแล้วต้อง
<chuckles>
จนคนก็บอกเฮ้ย ไม่ใช่1 ปี ในเมื่อคุณปฏิเสธไม่รับพระกรุณา1 ปี
อืม
กลับไปอยู่8 ปีไปเลยก็แล้วกัน
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราตอนนี้การเมืองพิกลพิการมาก มีฝ่ายรัฐบาล ที่เป็นเสียงข้างน้อย มีฝ่ายที่ไม่ยอมเป็นรัฐบาลแต่พร้อมจะค้ำรัฐบาล
อืม
แต่ค้ำเพื่ออะไรคะ ค้ำเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ ค้ำเพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ไม่ปรารถนารัฐบาลสร้างผลงานตลกอ่ะ เป็นรัฐบาลแล้วไม่สร้างผลงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนจะเป็นรัฐบาลหาหอกทำไมอ่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนฝ่ายแค้น หาเรื่องตำหนิติมันทุกเรื่องแต่ลืมไป ว่าที่ติมาเนี่ย มันขว้างงูไม่พ้นคอ ทำให้คนก็ถามว่าแล้วที่อยู่มา2 ปีอ่ะ ทำอะไรเยอะ บางคนก็พูดหยาบคายเลย นั่งเกาไข่อยู่เหรอ
<laughs>
หรือว่ามัวแต่ไปเลียอะไรอยู่เหรอ
เออ
ถึงไม่มีผลงาน และคราวนี้มาต่อว่าต่อขานรัฐบาลใหม่ ว่าไอ้นู่นก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ทำเขาจะไม่ได้เริ่มทำงานเลยจ้ะค่ะ
อืม
แล้วเขาเสนอนโยบายก็บอกว่าเขาจะทำอะไร งั้นคุณก็ต้องดูสิ ว่าเขาเสนอนโยบายแล้วมันตรงปกไหม เพราะที่ผ่านมาเนี่ย พรรคคุณนั่นแหละที่ไม่ตรงปก
อืม
ที่หาเสียงไว้แผดเสียงอยู่บนเวทีก็ไม่ได้ทำ
ครับ
ที่แถลงนโยบายก็ไม่ได้ทำ แต่ที่ไม่เคยหาเสียงและไม่เคยแถลงนโยบายดันเสือกจะทำ
<laughs>
โอ้ย พิกลพิการแท้ การเมืองไทย และเราต้องอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ตรงไหน
ครับ
ก็อยากจะบอกคุณอนุทินว่า อะไรก็ตามที่ศัตรูเห็นว่าไม่ดี
อืม
แสดงว่ามันดีจงทำต่อ
อืม
นี่วิธีคิดง่ายๆศัตรูติอะไร ก็ทำสิ่งนั้นแหละ
ทำอย่างนั้นแหละ <laughs>
เพราะศัตรูเขากลัวเราจะได้ดีเขาจึงติสิ่งดีที่เราทำเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยด่าอะไรพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ขอให้พรรคภูมิใจไทยจงตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งเหล่านั้นต่อไป ให้เขากระอักเลือดตายไปเลยค่ะ
<laughs> ครับเอาละครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ